วันนี้นะคะซิต้าจะมาคุยเรื่องฤดูในเยอรมนี ในเยอรมนีมีฤดู สี่ ฤดูนะคะ ฤดูแรกก็คือใบไม้ผลิใบไม้ผลิภาษาเยอรมันเรียกว่า der Frühling der Frühling der Frühling อันที่สองนะคะ หน้าร้อน หน้าร้อนภาษาเยอรมันเรียกว่า der Sommer der Sommer der Sommer อันที่สามนะคะ คือหน้าใบไม้ตก หรือว่าใบไม้ร่วงภาษาเยอรมันเรียกว่า der Herbst der Herbst der Herbst อันที่สี่นะคะก็คือหน้าหนาว หน้าหนาวภาษาเยอรมันเรียกว่า der Winter der Winter der Winter ที่เมืองไทยนะคะมี สาม ฤดู มีฝนร้อนแล้วก็หนาว ฝนที่เยอรมันก็มีถ้าใบไม้ร่วงนะคะ หน้าฝนภาษาเยอรมันเรียกว่า die Regenzeit die Regenzeit die Regenzeit.